ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามฟรีคลับนะครับ ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็งานเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อยู่ในขั้นตอนในเรื่องของงานตะข่ายบนครับ ครับผม นี่ฮะตะข่ายข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้ก็คือ ต่อตะข่ายบนด้านล่างอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะมีการต่อตะข่ายบนนี่ครับเอามาต่อด้านล่างครับ ต้องเดินดีๆนะครับไม่นั้นสะดุดครับ นี่ฮะก็ปูทั้งสนามฮะเพื่อต่อเท่ากับหลังคานะครับ ต่อเท่ากับหลังคา เสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นไปติดตั้งข้างบนครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ไล่ต่อจากข้างล่างครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบนครับ นี่ฮะ ก็งานที่นี่นะครับ ก็จริงๆลูกค้ามีสนามเดิมอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะที่แจ้งไว้นะครับ ก็แต่เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ของบริษัททีมเทิร์ฟนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูเปรียบเทียบ compare หญ้าเทียมระหว่างเจ้าอื่นกับเจ้าเราได้เลยนะครับ ในลูกค้าที่เดียวกันเนี่ยครับ เพราะว่าเขาทำคนละเจ้าครับ สนามด้านในเนี่ยเป็นของเจ้าอื่นนะครับ ส่วนสนามด้านนอกเนี่ยเป็นของเรานะครับ แล้วก็เป็นหญ้าเทียมรุ่นพาย50นะครับ พาย50ซึ่งมี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งมี จุดเด่นก็คือการล้มไม่เจ็บนะครับ ใบหญ้าออกแบบมาเพื่อลดแรงเสียดทานกับผิวหนัง นะครับ ใกล้เคียงหญ้าจริงมากที่สุดและตัวนี้ที่ผมติดตั้งมานะครับ แล้วก็มีความนุ่มนวลสูง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่จุดเด่นๆเลยคืออายุการใช้งานยาวนาน มากกว่าหญ้ารุ่นเดิมถึง4เท่า จริงๆมาติดตั้งสองสนามใกล้ๆกันเนี่ย ผมว่าอยู่สนามที่เจ้าอื่นทำเนี่ยก็คือจะเป็นหญ้าที่อายุการใช้งานไม่ได้ยาวนานมากนะครับ ฮะแต่ของเจ้าเราสามารถที่จะ compare ได้นะครับ อายุการใช้งาน เดี๋ยวดูไปสัก 2-3 ปีก็จะเริ่มเห็นภาพครับว่า หญ้าเทียมตัวไหนทนกว่า อายุการใช้งานยาวนานกว่าตามที่เราพูดหรือเปล่า นะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือตะข่ายบนอย่างเดียวครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเอาโกเข้า แล้วก็ใส่ตะข่ายโกแค่นี้ก็จบแล้วครับ ครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ